สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับไว้ในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆดังๆคำเนียดภาพให้พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ จากคุณแม่โคราชนะคะ พี่น้องคะวันนี้คุณแม่โคราชได้ไปติดตามแนวทางตัวเลขจากน้องอ๋อมแอ๋มมาฝากนะคะพ่อแม่พี่น้องคะตัวเลขได้มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าก่อนที่สิเขามาติดตาม รับชมรับฟังแนวทางตัวเลขจากน้องอ๋อมแอ๋มในคลิปนี้ค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรก ถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะ พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลข เด็ดๆดังๆ จากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ อยากให้ทางรายการไปติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใด อยากให้ไปติดตามแนวทางของเซียนท่านใดก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกแอดใต้คลิปวิดีโอนี้พร้อมเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเด้อทุกคอมเมนต์ของพ่อแม่พี่น้องนะคะแอดได้อ่านเบิดทุกคอมเมนต์นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาวันนี้นะคะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะคะ พี่น้องเฮากับเขามาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทาง จากน้องอ๋อมแอ๋มนะคะ ในคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ คุณแม่คะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าลูก
จ้าวันนี้มาอ่าถามถามข่าวแนวทางคุณแม่มีของใครมาฝากคะแม่คะ
ของน้องอ๋อมแอ๋มนั่นแหละ แต่ว่าพ่อเขาเรียกน้องมะลิ
อ๋อค่ะคุณแม่
จะเจอกันอยู่ร้านค้าเขาบอกว่าเขาก็ถูกบ่อยอยู่
อืมเอ้า
ถูกตรงมาแต่งวดที่ผ่านมาถูกบนถูกล่าง
คุณพ่อเขายังไม่ได้ย้ายหอเหรอแม่
งวดนี้ ย้ายไปอยู่นู่นแล้ว ย้ายไปอยู่บ้านแม่ยายแล้วแต่ว่า
แต่ว่า แต่ว่ามาเจอแม่พอดี
อ่าเขามาอะไรไม่รู้ก็เลยมาเจอกันเขาก็บอกอยู่
อ๋อ อืม จ้ะ
ว่าเรื่องหวยมันถูก ที่จริงก็มีเบอร์โทรหากันอยู่แต่แม่ก็ไม่มีเวลาโทรไปหาเขา
อ๋อจ้ะจ้ะแม่ ไม่เป็นไรเนาะวันนี้เจอเขา
นั่นแหละ จะเจอเขาก็เลยถามว่างั้นงวดนี้ได้เลขอะไร
จ้ะ
เขาก็เลยบอก
ค่ะ
เขาก็บอกก็เหมือนเดิมนั่นแหละเลขของพวกน้องเขาน่ะ
ค่ะ
จ้ะแล้วก็มีของผีสองลุงมาฝากอยู่คนละตัว
อืม ค่ะแม่
แค่นั้นแหละบางทีก็ถูกบางทีก็ผิดบางทีก็เข้าตัวโต๊ดของลุงสองคนน่ะ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
บางทีก็ตัดเล่นได้ เพราะว่าเขาจะให้สามหางอยู่แค่คนละไอ้นั่นน่ะ คนละหางอ่ะลูก
ค่ะ
คนละสองคนก็สองหางคนละหางเอามา
อืม ค่ะ
บางทีก็ออกตัวตัดก็แล้วแต่เห็นเขาว่างั้นนะแม่ก็เออ
ค่ะ
ลองให้แอดดูอีกสักทีสิว่า
ค่ะ ได้ค่ะคุณแม่
จ้ะทีนี้ของน้องมะลิน่ะ
จ้ะ
ก็มีแปดห้าศูนย์
แปดห้าศูนย์
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
จ้ะน้องตัวโตก็เก้าแปดหก
เก้าโหมาตัวดังเลยนะเนี่ยแปดหก
เก้าแปดหก
ค่ะ
แล้วก็แปดศูนย์
ค่ะ
น้องตัวเล็กเก้าสี่หก
เก้าสี่หก
หกศูนย์
หกศูนย์ค่ะ
อ่าแล้วของลุงลุง
จ้ะ
ลุงอีกคนหนึ่งอ่ะลุงที่เข้ามาหาเขาที่โดนพุทโธกระเด็นน่ะ
อ่า ค่ะ
เจ็ดแปดหก
เจ็ดแปดหกค่ะ
จ้ะแล้วก็ลุงอีกคนหนึ่งอ่ะ
จ้ะ
หนึ่งเก้าหก
หนึ่งเก้าหกค่ะ
จ้ะมีแค่นี้แหละ
อืม ค่ะ
มาลองลองดูลูก
จ้ะได้ค่ะคุณแม่
จ้ะก็มีแค่นี้แหละที่แม่ไปหาเอาแต่ของคุณนายนะมันก็เยอะอยู่แต่ก็ยังไม่ได้เอามา
จ้ะ ค่ะแม่
เพราะว่าลองหาดูประเภทเก่าๆเราดู
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวว่าจะไปดูเลขปลดหนี้อยู่
อืม ค่ะแม่
ของพวกพวกที่บ้านพ่อตู้อะไรพวกเนี้ย
จ้ะ
เออข่าวยายางนั่นแกไม่ได้ให้หวยใครแล้วเดี๋ยวนี้แกก็ไป
ปฏิบัติธรรม
ทำบุญของแกเออตลอดเหมือนคนแก่ไปแล้วว่างั้น
อืม ค่ะ
แกก็สบายแล้วแหละ
ค่ะ จ้ะ
สบายในทางของแก <laughs> ไม่ได้ให้หวยใครหรอกเห็นว่า
ใช่ อืม ค่ะแม่
ถามข่าวข่าวแกดู
จ้ะ
จ้ะก็มีแค่นี้นะลูก
จ้ะ อ่าหนูทวนตัวเลขเลยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
จ้ะ ของน้องแอมก็จะเป็นแปดห้าศูนย์แล้วก็ห้าศูนย์ค่ะ
จ้ะ
ของน้องตัวโตเก้าแปดหกกับแปดศูนย์นะคะ
จ้ะ
น้องตัวเล็กเก้าสี่หกกับหกศูนย์นะคะ
จ้ะ
แล้วก็สองลุงนั้นก็จะเป็นเจ็ดแปดหกแล้วก็หนึ่งเก้าหกนะคะ
จ้ะ
โอเคค่ะคุณแม่คะขอบคุณคุณแม่มากๆเลยค่ะ
อ่า จ้ะแล้วแม่ว่าแม่ลองดู
จ้ะคุณแม่ได้ค่ะ คุณแม่ขอบคุณ
ยายฝันแม่นแล้วก็ดูท้ายๆ
ค่ะได้
ไปถามอีกที
ค่ะ
จ้ะจ้ะมีแค่นี้แหละลูก
จ้ะ ค่ะ คุณแม่ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยค่ะ
จ้าจ้าลูก
จ้ะคุณแม่โชคดีนะคะ
จ้าโชคดีลูกเจอแต่สิ่งดีๆลูก
เหมือนกันแม่คะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าจ้า จ้าจ้าจ้าสวัสดีจ้าลูก
ค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องการแนวทางตัวเลขจากน้องอ๋อมแอ๋มแล้วก็เพื่อนๆนะคะ พี่น้องตัวเลขแอดเขียนร่วมกันหมดเลยนะคะ พี่น้องคะมีแปด ห้าศูนย์ เก้าแปดหก เก้าสี่หก เจ็ดแปดหก หนึ่งเก้าหก ห้าศูนย์แปดศูนย์แล้วก็หกศูนย์นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ แปดห้าศูนย์เก้าแปดหก เก้าสี่หก เจ็ดแปดหก หนึ่งเก้าหก ห้าศูนย์แปดศูนย์หกศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ อ่าแอดก็เขียนร่วมกันหมดเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะของน้องอ๋อมแอ๋มนะคะแตะกอนก็ติดตามประจำนะคะสำหรับตัวเลขของน้องอ๋อมแอ๋มบัดนี้คุณพ่อของน้องนะคะเพิ่นย้ายจากอ่าที่เพิ่นอยู่หอที่ เพิ่นอยู่เนี่ยเพิ่นย้ายไปอยู่กับ พ่อเฒ่าแม่เฒ่านะคะพ่อแม่พี่น้องคะ และไอซิเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังนะคะอาจจะมีพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นเข้ามาใหม่บ่บ่ได้รู้เนาะพี่น้องเนาะไอซิเว้าสู่ฟังนะคะพี่น้องคะน้องอ๋อมแอ๋มเนี่ยเพิ่นบ่แม่นคนเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเสียชีวิตแล้วนะคะเพิ่นอ่า พ่อแม่เพิ่นเออแม่เพิ่นเนี่ยแท้งลูกนะคะยังบ่ถึงกำหนดคลอด คือตอนแรกเนี่ย พ่อแม่ของน้องเนี่ยมาทำงานอยู่โรงงานนะคะอยู่ทางโคราชนี่ล่ะแถวบ้านคุณแม่โคราชนะคะพี่น้องคะเพิ่นมาเช่าห้องอยู่นะคะห้องที่ปัจจุบันน้องอยู่นี่แหละพี่น้องเพิ่นพากันมาเช่าห้องอยู่นะคะบัดนี้เมียเพิ่นก็ท้อง เมียเพิ่นก็มีลูกท้องนะคะบ่แต่ว่าบัดนี้เพิ่นก็แท้งบัดนี้ เพิ่นแท้งลูกนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เพิ่นแท้งลูก บัดนี้พ่อแม่เพิ่นไปทำบุญนะคะเพิ่นก็เลยตั้งชื่อน้องว่าน้องอ๋อมแอ๋มพ่อแม่ที่แท้จริงของเพิ่นเนี่ย ตั้งชื่อว่าน้องอ๋อมแอ๋มนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเพิ่นแท้งออกมานะคะแล้วบัดนี้พ่อแม่ของน้องอ๋อมแอ๋มเนี่ยก็เลยได้ย้ายห้อง ย้ายย้ายหม้องอยู่นะคะบ่อยู่ห้องนี้แล้วนะคะไปบ่รู้ไปทำงานอยู่ไสนะคะห้องนี้ก็เลยว่างนะคะบัดนี้น้องอ๋อมแอ๋ม อ่าเพิ่นตายอยู่อยู่ห้องนี้ดวงวิญญาณเพิ่นก็เลยสถิตอยู่ห้องนี้นะคะบัดนี้มีอ่าผัวเมียภรรยาคู่หนึ่งเพิ่นมาเช่าห้องนี้เด้อพี่น้องบัดนี้เพิ่นมาเช่าอยู่ห้องนี้นะคะน้องอ๋อมแอ๋ม ก็เลยมาหาเพิ่นคิดว่าเป็นพ่อแม่เจ้าของ นะคะ บัดนี้พ่อแม่อ่าที่มาอยู่ใหม่เนี่ยก็เลยตั้งชื่อน้องอ๋อมแอ๋มว่าน้องมะลิด้วยความที่เพิ่นบ่รู้ว่าน้องชื่อน้องอ๋อมแอ๋มนะคะพี่น้องคะ เพิ่นเพิ่นก็เลยเอิ้นตั้งว่าน้องมะลินะคะพ่อแม่พี่น้อง บัดนี้เพิ่นก็มาบอกเลขพ่อแม่ใหม่เพิ่นประจำนะคะเพิ่นก็มาบอกเลขประจำ แล้วบัดนี้น้องอ๋อมแอ๋มเนี่ยก็เลยไป อ่าไปหาคุณแม่โคราชตัวบัดนี้พี่น้องเพราะว่าคุณแม่โคราชนี่ไปนำแนวทางไปตามแนวทางน้องตกตกย่ำขึ้นมาน้องก็เลยไปเข้าฝันคุณแม่โคราชบอกว่าอย่ามายุ่งกับพ่อแม่ของน้องว่าซั่น อ่าน้องก็เลยเว้าสู่คุณแม่โคราชฟังว่าน้องเนี่ยชื่อว่าน้องอ๋อมแอ๋ม พ่อแม่คนเก่าที่คลอดออกมาเนี่ยเออที่แท้งออกมานี่ตั้งชื่อให้ว่าน้องอ๋อมแอ๋มแต่ว่าพ่อแม่อ่าที่ใหม่เนี่ยพ่อแม่ใหม่เนี่ยตั้งว่าน้องมะลิ น้องอ๋อมแอ๋มบอกว่าบ่ทันได้ถึงอายุขัยที่เจ้าของที่สิไปเกิดก็เลยสถิตอยู่ในห้องนี้เพราะว่า อ่ายามวันพระวันพรจังซี้ที่เพิ่นปล่อยปล่อยผีออกมานี่น้องก็บ่รู้ว่าสิไปไสรู้อย่างเดียวว่าเจ้าของเคยอยู่นี่ก็เลยมาหม้องนี้ดวงวิญญาณอยู่นี่นะคะพี่น้องคะแต่ว่าปัจจุบันนี้พ่อแม่ของน้องที่เป็นพ่อแม่ใหม่เนี่ยเพิ่นได้ย้าย ไปอยู่กับพ่อเฒ่าแม่เฒ่าแล้วนะคะเพิ่นบ่ได้อยู่หม้องนี้นะคะพี่น้องคะก็เลยบ่ได้ติดตามตัวเลขเพิ่นมาลงจักเทื่อนะคะพี่น้องแต่ก่อนนี่ตัวเลขเพิ่นก็เข้าอยู่ประจำนะคะเข้าแน่ผิดแน่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ นี่แหละค่ะเป็นที่มาที่ไปของน้องอ๋อมแอ๋มนะคะ เป็นที่มาที่ไปของน้องอ๋อมแอ๋มเพิ่นเสียชีวิตนะคะพ่อแม่เพิ่นแท้งเอ่อแม่เพิ่นแท้งลูกนะคะพี่น้องคะ เอาจังใดก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเด้อที่คุณแม่โคราชนำมาเว้าสู่ฟังนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ จังใดก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อ เอาขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮงๆปังๆค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะจากคุณแม่โคราชนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะพี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิป ทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางรายการเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ